ดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสเนาะเชิดสิงโตเป็นครั้งแรกที่ได้ทำแล้วก็ปกติเราจะเห็น บอกเลยครับว่าไม่ง่ายครับผมก็ต้องดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่าง แล้วก็วันนี้โชคดีมีคิมเบอร์รี่มาร่วมงานด้วย ยิ่งทำให้ งานวันนี้สนุกแน่ๆนะครับของ The Icon สยามนะครับ บอกเลยว่าใครที่ คิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนอยากมางานตรุษจีนที่แบบสวยๆ ยิ่งใหญ่อลังการติดแม่น้ำนะครับ ถ่ายรูปลง IG คนกดไลค์แน่นอนนะครับ มาที่นี่เลยครับผม The Icon สยามครับ
ซ้อมนานไหมคะเจมส์คะ
ฮะ
ซ้อมนานไหมคะ
ไม่นานนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะอยู่ในสายเลือดเขาบอก คิมบอกอยู่หลังเวทีเอ้ยมันเหมาะกับ you มากเลยบอกอ๋อขอบคุณครับผมถ้าตรุษจีนมี10วันก็คงไปงาน10ที่อะครับผมถึงว่าเพราะว่าเรายิ่งละครเพิ่งจบไปชาติเสือความมังกรยิ่งแบบคนยิ่งยัง ติดอยู่ปีนี้มีคนมาขออั่งเปาเยอะครับผม
เออเนี่ยจะถามอยู่
เขาบอกเฮียขออั่งเปาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะติดจากในละครผมก็จะบอกว่า
ค่ะ
ในชีวิตจริงเนี่ยเรายัง ไม่ถึง30
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่แต่งงาน เพราะฉะนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องให้ครับผมใช่ใช่อันนี้คือเป็นกฎง่ายๆนะครับ
อ่า
อาจจะเป็นคิดเองก็ได้แต่ว่าเป็นกฎง่ายๆ ที่ทำแล้วไม่น่าเกลียดครับผม
แล้วได้อั่งเปาบ้างไหมคะ
เรื่อยๆครับผมยังไม่ได้คือ ได้แต่ก็ทุกปีเนี่ยเราก็ได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วได้เป็นพิธี เพราะว่าแบบที่บ้านแบบให้พอดีพอดีครับผมไม่ได้ให้เยอะ
แล้วงี้ได้กลับบ้านไหมคะช่วงตรุษจีนหรือว่า
ฮ่องกงปีนี้ไม่ได้ไปครับ แต่ว่าปีนี้ฉลองอยู่กับบ้านที่เมืองไทยครับผมอากงอาม่า
แสดงว่าทุกคนอยู่ที่นี่
ใช่ครับใช่แล้วส่วนญาติๆที่ฮ่องกงเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไปเจอกันมาตอนที่ไปญี่ปุ่น ก็ถือว่าได้เจอกันตอนนั้นแล้ว ก็เดี๋ยวพอเขาบินกลับมาก็เดี๋ยวค่อยเขาค่อยเอามาให้กันทีหลังครับผมอั่งเปาจริงๆ เทศกาลตรุษจีนไม่ได้เคร่งครัดไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แต่ขอให้เราทำสม่ำเสมอทุกปีทุกปีก็พอแล้วครับ
เมาท์มอยญี่ปุ่นหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ย
ญี่ปุ่นก็ดีครับเป็นทริป น่าจะเป็นทริป แรกในรอบ4ปีได้มั้งครับที่ผมได้ไปเที่ยวกับ ต่างประเทศกับแม่หมายถึงไม่นับฮ่องกงไม่นับเมืองไทยนะเพราะว่าคิวมาตรงกันพอดีแล้วเราก็มีเวลาว่างก็เลยไปกับ ฝั่งคุณแม่ฝั่งครอบครัวคุณแม่ที่ฮ่องกงครับผมสนุกดีครับเพราะว่า ปกติก็จะไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้แต่ปีนี้เที่ยวนี้คือไปกับครอบครัวก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งครับผม
คุณแม่ปลาบปลื้มไหมคะเพราะว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันนาน
เจอกันทุกเดือนครับผมเจอกันเรื่อยๆเพราะแม่บินกลับมาหาตลอดแต่ว่ามาทำงานด้วยแต่ว่า ไปเที่ยวเนี่ยก็คงปลื้มเพราะว่าไม่ได้มี feel แบบไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้นานแล้วครับผม
อือฮึดูแลกันและกันแบบยังไงบ้าง
ก็เที่ยวนี้ไปก็เป็นคนขับรถ <laughs> ขับรถพาไปแต่ละที่ที่เขาอยากจะไปกันอะไรเงี้ยคือมันไปกันประมาณเกือบ8คนนะครับแต่เป็นญาติฝั่งฮ่องกงหมดเลยก็ถือว่าดีที่ได้เจอกันได้ร่วมทริปแบบนี้สนุกดีครับ
<chuckles> อือฮึ เปย์ด้วยทั้งทริปเลยไหมคะ
ผมหรือเขาครับ
<chuckles>
เที่ยวนี้ไปก็ ฝั่งผู้ใหญ่ก็ต้อง เลี้ยงเพราะผู้ใหญ่เยอะไงครับตั้ง9คน <laughs> 8-9 คนส่วนใหญ่
ช่วยๆกัน
เขา บอกเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองเที่ยวนี้ก็สนุกสนานดีครับผม
ได้วางแผนทริปหน้าไว้หรือยังคะ
ทริ
คุณแม่แบบเรียกร้องใช่
ปกับแม่เหรอครับ
แบบเที่ยวครอบครัวอีก
มีเขามีจริงๆมีถามมาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เราถ่ายละครครับผมเราถ่ายละครแล้วเวลาเราจะเที่ยวเนี่ยหรือเวลาผมไปนู่นไปนี่เองก็จะไม่ตรงกับครอบครัว
อืม อืม
ก็เลยสุดท้ายก็ จบที่ไปเที่ยวเองครับผม
คุณแม่ request ไหมคะว่าอยากไปประเทศไหนอีกต่อไป
อืม
พูดตลอดแหละครับผมจริงๆพ่อแม่เพื่อนๆทุกคนที่ชวนก็อยากไปที่นู่นอยากไปที่นี่
อืม
ผมก็ไปได้ทุกที่ครับเพราะว่าผมชอบที่จะไปประเทศใหม่ๆไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ว่าจะต้องไปที่นู่นที่นี่ก็ตามเขาไปได้ขอให้มีคนชวนก็ดีใจแล้วครับผม
อาม่ามี
ทริปนี้กว่าจะเคลียร์ก็4 ปีและทริปหน้านี่อีก4 ปีเลยไหมกว่าจะได้ไปอีกกับครอบครัว
ต้อง
ไม่ต้องคิดขนาดนั้นครับเมื่อไหร่ที่ว่างก็ไปครับแต่ว่าหวังว่าจะไม่นานขนาดนั้นแล้วกัน
อา
หวังว่าจะ มีโอกาสได้ไปด้วยกันเรื่อยๆแต่ถามว่า อย่างฮ่องกงก็ไม่นับเมืองไทยผมไม่นับเพราะแบบมันเหมือนแบบอยู่บ้านไงครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เจอพ่อแม่เลยไม่ใช่นะครับแต่คือก็
อืม อื ม ไปแค่ไปเที่ยว
ต่างประเทศอย่างนั้นมัน
อืม
คิวไม่ลงตัวจริงๆครับผมใช่
อืมค่ะแสดงว่าปีนี้ถ่ายละครเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ปีนี้ก็ปีที่แล้วเยอะครับปีนี้ก็กลิ่นกาสะลองก็มาจากปีที่แล้วก็ยังถ่ายอยู่ครับน่าจะได้ดู
อืม ถ่ายกี่เรื่องคะตอนนี้
ตอนนี้ถ่ายเรื่องเดียวครับผมตอนนี้พอดีปิดกล้องไปแล้วก็เลยเหลือเรื่องเดียวแล้วก็ แต่ละครเรื่องนี้ถ่ายยากมากๆเลยใช้เวลานิดหนึ่งครับผมเพราะว่ามันเป็นพีเรียดด้วยแล้วก็มีแฝดก็คือยาย่าเป็นแฝดนะครับก็ต้องใช้เวลานานในการถ่ายทำนิดหนึ่งครับผม
อืม เราเลยไม่รับอีกเรื่องหนึ่งหรือแบบซ้อนกันหลายเรื่องใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ด้วยแผนของช่องด้วยผู้ใหญ่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็คงเตรียมไว้ให้ครับหมายถึงผู้ใหญ่ทางช่องก็คงเตรียมไว้ให้แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ประกาศว่าเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองครับผมเพราะว่าเรายังติดกับหลายๆเรื่องมากในตั้งแต่ปีนี้กับปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยังไม่ได้มีแผนว่าจะเป็นเรื่องไหนต่อครับผม
ไม่ได้พักหรือว่าเบรกอะไรก่อนใช่ไหมครับ
ปีนี้ก็อาจจะ
ไม่ได้เบรกครับไม่ได้เบรกคือเราไม่ได้
งานละคร
คือเราถ้าเราจะเบรกหรืออะไรเงี้ยคือเรา ไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเรายังอยู่ในช่วงที่ทำงานส่วนใหญ่คืออาจจะเป็นถ้าเบรกที่ผ่านมาคือรอละคร on รอละครเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างจากจุฑาเทพมาข้าบดินทร์ก็รอ6เดือนรอแค่รอให้ข้าบดินทร์เปิดกล้องเท่านั้นเองครับเราไม่เคยเบรกเราไม่เคยขอเบรกอยู่แล้วครับผมใช่เพราะว่าเราก็ทำงานได้ตลอดเวลาครับสู้ครับ
บางคนบอกละครอาจจะไม่ต่อเนื่องปีนี้อืม
อืม อืม
ปีนี้แน่ๆนะครับผมว่าคุณผู้ชมได้เห็นหน้าผมปีนี้แน่นอนครับผมบอกเลยเพราะว่าปีที่แล้วก็ได้เห็น2เรื่อง
แน่นๆอืม
ปีก่อนหน้านั้นก็2เรื่องปีนี้ก็
อืม
แน่ๆนะครับมีเรื่องหนึ่งแน่ๆเลยครับปีนี้อยากจะให้ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ฝากให้ทุกคนแบบ enjoy กับละครของช่อง3ทุกเรื่องด้วยครับผม
อ่ะ
เจมส์อย่างเจมส์ มาร์ตอนนี้สัญญาเหลือประมาณกี่ปีอะครับ
สัญญา
สัญญากับช่อง
ช่อง
สัญญาช่องเพิ่งเซ็นไปครับ เหลือเยอะครับ <laughs> เพิ่งเซ็นไปเมื่อปีที่แล้วเองครับผม
ค่ะก็อยู่กันยาวไปเลย
เพิ่ง ก็คือเราก็รู้สึกว่าเรา อยู่ที่นี่เรา happy อะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่ผ่านมาคือผมเป็นคนที่ เป็นคนไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นคนชอบอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นไป ก็เลยตอนนี้ก็เซ็นไปยัง happy อยู่ครับผมแล้วก็ขอบคุณทางช่อง3ที่ดูแล
อืม
เราและทุกคนดีตลอดสม่ำเสมอครับผม
อ
อะไรนะฮะ
ืมอืม
อ่ะกลิ่นกาสะลองเขาบอกว่า
ทำไมครับพูดถูกใจเหรอหรือว่าไงครับ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จใกล้เสร็จแล้วค่ะเออ
ไม่มีคนบอกว่า
กลิ่นกาสะลองเขาบอกว่าเรื่องนี้น้องยาย่ามีพี่ณเดชน์มาหาเยี่ยมที่กองบ่อยจริงไหมคะ
เจอกันบ่อยไหมคะ
ก็ มีมาบ้างครับผมมีมาที่กองบ้างครับก็ นั่นแหละครับเขาก็มีมาบ้าง
มุงมิงไหมคะแบบเอา
แล้วเห็นเขา
แฟนคลับรอคิว
ไม่ค่อยเห็นนะสิครับเพราะว่าเราเข้าฉากครับผมแต่คือพอเขามาเขาก็คือเหมือนแบบเขาก็ทักทายทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็แค่นั้นแหละครับผมมีอะไรก็ไปถามเขากันเองครับ
แล้วเรามีใครไปหาที่กองไหมคะไม่มี
พี่อา
ไม่มีครับผม
พี่อา
มีแต่บางทีก็ผู้จัดการมานะครับบางทีก็คนขับรถมา
อ่า
สลับกันไปครับไม่รู้ใครจะมารับครับผมบางที
เออไม่มีสาว
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีสาวๆครับผม
ๆก็ยังคงไม่มีอยู่เหมือนเดิม
ก็ เป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมครับผมก็
อืม
อยากให้ทุกคนเข้าใจครับผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ก็คือค่อยๆเป็นค่อยไปครับผมเพราะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีกิจกรรมมากขึ้นยิ่งทำอะไรช้าลงนะครับก็ยิ่งมีเวลา activity ที่ต้องทำเยอะขึ้นครับผม
อืมแต่พระเอกเพื่อนๆคนอื่นเขาก็เปิดตัวแฟนมีแฟนกันอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วอยากมีบ้างไหมคะ
เราก็ยินดีกับพวกเขาด้วยครับแล้วก็หมายถึงว่าเราก็ยินดีกับทุกๆคนนะครับที่ถึงที่เมื่อไหร่ที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือเราแค่ยังไม่เจอเราก็เลยไม่รู้จะเอาใครมาเปิดให้เท่านั้นเองครับผมแต่ว่า
เห็นแล้วอยากมีบ้างไหมคะ
ผมว่าทุกคนคงอยากมีอยู่แล้วแหละครับแต่เราแค่อยากเจอใครที่ใช่แล้วก็
เออ
อยากให้ใช่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะเรื่องแบบนี้แต่ว่าผมคิดว่าคิดเยอะๆดีกว่าไม่คิดครับผมเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราไม่อยากเสียใจเราไม่อยากเจ็บกับเรื่องความรักครับผม
ไม่เหงาเนาะ
ไม่เหงาครับเพื่อนเต็มเลยครับเพื่อนเต็มแล้วก็กิจกรรมเยอะมากครับวันนี้เดี๋ยวนี้เล่นเกมหนักขึ้นด้วยครับ
น่ะพี่อาอยู่ข้างๆค่ะพี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าเอ้ยวางได้แล้วเกมกอล์ฟเนี่ย
พี่อาบอกว่ามีได้แล้ว อยากว่าเต็มที่
เออผู้จัดการ
นั่นแหละ
ได้เออ
ผู้จัดการไม่อยากดูแลแล้ว
ไฟ
เขา
อ่ะ
เขียว
ทั้งผู้จัดการพี่เอกับคุณอาเนี่ยครับเขาพูดมาประมาณพูดอย่างนี้ประมาณ5
ผู้จัดการ
ปีแล้วครับผม แต่
ว่าให้มีได้แล้ว
เขาพูดมานานแล้วครับแต่ว่าคือ เดี๋ยวนี้
ผู้จัดการทั้งสองมีแบบ
มันไม่ดีจริงๆครับยิ่งอายุเยอะยิ่งติดเกมครับผมเพื่อนบอกวางเกมได้แล้วมากินข้าวกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
ผู้จัดการทั้งสองคนได้แบบหาให้บ้างไหมคะ
เขาหาให้ไหมเขารู้ว่าเขาถึงเขาหามาหรือเขาแนะนำมาเนี่ยคือถ้าผมไม่ชอบจริงๆผมก็ไม่จีบต่อหรอกเพราะเราไม่อยากทำให้เราไม่อยากไป commit หรือให้ความรู้สึกกับใครที่ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบร้อยกับเขา100%อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไปทำอะไรที่มันไม่เต็มตัวแล้วก็เต็มที่เพราะว่ามันก็ไม่แฟร์กับเขา
อย่างนี้พี่ก็พาดหัวว่าเจมมาติดเกมเหตุไร้สาวอะไรเงี้ย
อืม จนไร้สาว
ได้ใช่ไหมคะ
จะทำอย่างนั้นก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับผม จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับพอดีก็แล้วก็ติดงานอ่ะติดงานดีกว่าครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ติดงานติดเกมฟังดูเหมือนแบบ <laughs> มีเวลาว่าง
เจมมาลุยงานหนักไร้สาว
ติดเกมนี่คือ ติดเกมนี่คือเวลานอกเหนือจากงาน
ครับผม ใช่ครับ
อ๋
ว่าง
ผม
อ
ผมไม่ค่อยมีภาพเล่นเกมในกองนะครับสังเกตเพราะว่าแบบ
โอเคโอเค
เออ
เราจะแต่พอกลับบ้านเวลาแบบผ่อนคลายเล่นเกมผ่อนคลายก่อนนอน
คือผ่อนคลายของเจมมาคือเล่นเกม
ก็ตีกอล์ฟด้วยครับผมตีกอล์ฟเล่นเกมแล้วก็หลังๆก็ไปเที่ยวไงพอเรียนการท่องเที่ยวก็อยากไปเที่ยวเยอะขึ้น
อืม
เพิ่งไปฟินแลนด์มาใช่ไหมครับก็พยายามหาประเทศใหม่ๆจังหวัดเมืองใหม่ๆที่จะไปครับผมก็รอดูครับว่าผมจะไปไหนต่อครับผม
อืม
ไม่ต้องรอดูหรอกครับอาจจะไม่ไปด้วยซ้ำครับปีนี้
เจอสาวๆในเกมบ้างไหมคะ
ไม่เจอครับผม ในเกมเจอแต่ลุงๆครับผม เจอจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเลยนะครับเจอแต่ลุงๆแบบพวก gameplay ครับผม
อ๋อ
แล้วเจอแต่ลุงๆเพื่อนๆแบบส่วนใหญ่ก็
เกมเก่า
รุ่นใหญ่ครับผมรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงก็ยังเล่นกันอยู่ครับผม
เออ
มีครับ